มาม่ากระจอกกระจอกอย่างเงี้ยก็คงขายกล่องแค่ไม่กี่บาท
เยลลี่เขาพัฒนาขึ้นตั้งเยอะ เมื่อก่อนเยลลี่เขาหาบของตลอนตลอนขายไปทั่ว แต่เดี๋ยวนี้ได้ยืนขายอยู่กับที่แล้วไง
ฉันละสงสารแกจริงๆ
มาม่าค่ะ กล่องละ30 บาทเลยนะคะ
โห น่ากินจังเลยอะแม่ค้าฉันเอา2 กล่องจ้ะ
ได้ค่ะ เอาหน้าอะไรคะ
เอาหน้ากุ้งกับปูอัดแล้วกันจ้ะ
ได้ค่ะ
แม่ค้าเดี๋ยวฉันขอยืนกินหน้าร้านกล่องหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ซอสมันเค็มๆหวานๆมันๆแล้วก็แถมมีรสเผ็ดนิดนึงอ่ะมันเข้ากันมากเลยจ้ะอร่อยมากๆเลยไหมคะ
ขอบคุณนะคะ เนี่ยเป็นสูตรของทางร้านเราทำเองเลยนะคะ
อร่อย แม่ค้าจ๊ะกล่องนั้นอ่ะฉันขอเพิ่มกุ้งตัวหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่จ้า
60 บาทนะคะ
นี่จ้ะ60 บาท
ขอบคุณค่ะ
ก็ว่าทำไมร้านแม่ค้าขายดีจังที่แท้แม่ค้าก็พูดจาน่ารักแล้วก็ชอบแถมให้ลูกค้านี่เอง เดี๋ยววันหลังฉันมาอุดหนุนใหม่นะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเพชรจอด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 ก่อน
มีอะไรเปล่า
เปิดกระจก นั่นเยลลี่หรือเปล่าช่วยดูสิ
เออ นั่นเยลลี่จริงด้วยอ่ะ
อ่ะเยลลี่ก็นึกว่าใครแกนี่เองอะ
เนยเฮดไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ฮันแน่ นี่พวกแกสองคน เป็นแฟนกันแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นแฟนกันไม่เห็นจะบอกฉันบ้างเลย
พวกเราจะบอกแกได้ยังไงล่ะ เฟซแกก็ไม่มีไลน์กลุ่มแกก็ไม่เข้าแถมเบอร์โทรแกก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย
<laughs> จริงด้วยอ่ะ ขอโทษทีนะ ฉันทำงานยุ่งมากเลย ไม่มีเวลาคุยกับเพื่อนเลยอะ
แกคงจะยุ่งจริงๆแหละ วันๆก็คงจะอยู่แต่หน้าเตาร้อนๆ ทำงานงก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 คงจะเหนื่อยน่าดูเลย
เนย แกไม่พูดอะไรแบบนั้นแล้ว ไม่เห็นเหรอว่าเดี๋ยวนี้เยลลี่เขาพัฒนาขึ้นตั้งเยอะ
ยังไงเหรอเฮด
ก็เมื่อก่อนเยลลี่เขาหาบของตลอนตลอนขายไปทั่ว แต่เดี๋ยวนี้ได้ยืนขายอยู่กับที่แล้วไง
อืม นี่ไม่ได้เจอพวกแกสองคนนานเลย ร่ำรวยกันใหญ่เลยนะ ดูสิ ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลย เออ ว่าแต่ รถคันนั้นของแกเหรอ
ใช่รถพวกฉันเองฮุนไดแกรู้จักปะ
เนย อย่างเยลลี่อ่ะจะไปรู้จักรถแบบนั้นได้ไงล่ะ
จริง อย่างฉันน่ะเหรอ จะไปรู้จักรถหรูๆแพงแบบนั้น แต่ว่าได้เห็นเพื่อนได้ดิบได้ดี ฉันก็ดีใจมากแล้ว
ก็คนไม่มีวาสนาอย่างแก มันก็เหนื่อยหน่อยนะเฮนรี่
ว่าแต่พวกแกสองคนเอามาม่าสักกล่องสองกล่องไหม
ฉันได้ข่าวมาว่าแกทำธุรกิจแล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่าเลยนี่ใช่ไหม
คือว่ามัน
เคยรวยแต่ตอนนี้เยลลี่เขาตกอับไปละ ฉันละสงสารแกจริงๆ
เฮ้ย จะทำไงได้ล่ะ รายได้ไม่ค่อยจะมี แต่รายจ่ายยังเท่าเดิมอยู่เลย
รายรับไม่พอกับรายจ่ายแบบนี้ก็แย่สิ
แกคงจะท้อแล้วก็เครียดน่าดูเลยสิท่า
ใช่ ท้อมากๆ ท้อจนไม่รู้จะท้อไงเลย ทุกวันนี้ฉันได้แต่ปลอบใจตัวเองนะ ว่าสักวันคงจะดีขึ้น แต่อย่างว่าแหละ มีคนอีกตั้งมากมายที่เขาแย่กว่าฉัน แต่เขายังลุกขึ้นมาสู้ได้เลย ฉันก็เลยลุกขึ้นมาสู้บ้างเหมือนกันอะ
ไหนๆเพื่อนเราก็ลำบากแล้วอะ เรามาแบ่งเศษเงินให้เพื่อนเราหน่อยดีไหม เนยช่วยอุดหนุนเยลลี่เขาสัก2-3 กล่องสิ
ได้ว่าแต่มาม่ากระจอกกระจอกอย่างเงี้ยก็คงขายกล่องแค่ไม่กี่บาทจริงไหมเยลลี่
กล่องละ30 บาทอะ
โห ทำไมแค่มาม่ายังขายแพงขนาดนี้อะ มาม่าซองละ5-6 บาทเอง
ทุกอย่างมันก็มีต้นทุนของมัน ไหนจะค่ากล่อง ค่าตะเกียบ ค่าถุงหูหิ้ว ค่ามาม่า ค่าท็อปปิ้ง แล้วไหนจะค่าแรงฉันอีกอะ
ถามจริง ขายแพงขนาดเนี้ย วันวันหนึ่งจะขายได้สักกี่บาท
ถ้าขายได้สูงสุดนะ3 ชั่วโมง 40,000 บาทอะ
40,000
มีขายได้เยอะจังวะ
นั่นดิ
นานทีจะได้ขายอ่ะแกก็คงดีใจแย่เลยสินะ
ใช่ ดีใจดิ ดีใจจนหายเหนื่อยไปเลยแหละ พวกแกลองชิมดูไหม อ่ะ ตะเกียบ
รสชาติก็งั้นแหละไม่เห็นจะอร่อยเลย
เฮด เนย พวกแกอยู่ร้านเอง ฉันโทรไปหาพวกแกตั้งหลายสายทำไมไม่รับ อุ้ย ขอโทษทีนะครับคุณยิลลี่ที่ให้รอนาน
ไม่เป็นไร แล้วรถที่ฉันให้เอาไปล้าง ล้างเสร็จหรือยัง
อ๋อ คือว่า เฮดกับเนยเขายืมไปขับอะครับ
นี่ มันหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันเป็นคนขับรถให้คุณยิลลี่เขาน่ะแล้วก็ร้านนี้เป็นร้านของฉันเอง
ฮะ
ขอกุญแจคืนด้วย แล้วก็สร้อยทองนาฬิกาแล้วกำไรขอคืนด้วย เออ กระเป๋าด้วย เกือบลืมเลยนะเนี่ย เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยไปขอคุณยิลลี่เขา ครับ
ฉันเข้าใจพวกแกนะ ว่าพวกแกอยากมีหน้ามีตาในสังคม แต่สิ่งที่พวกแกทำอยู่เนี่ย มันลดทอนคุณค่าของตัวเองลงอยู่นะ พวกเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแต่พวกแกกลับมาดูถูกฉันแบบนี้เนี่ยนะ เพื่อนกันอ่ะ มันไม่ได้วัดกันที่รวยจนหรอกนะ มันวัดกันที่ความจริงใจต่างหาก
พวกฉันก็แค่
ก็แค่อยากจะอวดคนอื่นว่าตัวเองรวยว่างั้น เลิกหลอกตัวเองสักที หัดอยู่กับความจริงซะบ้าง เผื่อชีวิตพวกแกจะมีความสุขขึ้นมากกว่านี้
เจ็บจี๊ดเลย
เจ็บจี๊ดเลย
คนเรานี่มันยังไงกันนะ มีความสุขตอนเห็นคนอื่นตกต่ำกว่าตัวเอง และพร้อมที่จะเหยียบจนคนอื่นมิดดิน ไม่คิดจะให้โอกาสเขาได้แก้ตัวบ้างเลยหรือไง เยลลี่ซีรีส์